ค่ะวันนี้เราจะมาทำเมนูนึ่งปลานะคะ เราจะมาดูนะคะว่าต้องทำยังไงแล้วมีอะไรบ้างค่ะ โอเคค่ะไปชมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูนึ่งปลาค่ะ นึ่งปลาใส่โหระพานะคะ นี่ค่ะก็จะมีปลานิลค่ะ แล้วก็โหระพาค่ะ อันนี้ผักนะคะ ผักเลือกได้ตามชอบเลยค่ะ ส่วนบ้านนี้ชอบผักค่ะ ก็จะเน้นผักเยอะหน่อยนะคะ ก็จะมีแครอทค่ะ แล้วก็กะหล่ำค่ะ มะเขือ ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็นี้ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดน้อย แล้วก็เห็ดค่ะ เห็ดสามอย่าง แล้วก็ผักกาดขาวค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาหมักปลากันนะคะ ใส่รสดีเข้าไปค่ะ ค่ะ ใส่รสดีลงไปนะคะ เครื่องปรุงก็จะไม่ใส่อะไรเยอะนะคะ ใส่แค่รสดีค่ะ หรือเพื่อนๆไม่ชอบรสดีก็ใส่เกลืออย่างเดียวก็ได้นะคะ แต่เราจะไม่ใส่เกลือค่ะ ใส่แต่รสดี นี่นะคะ แล้วก็ทำให้ให้รสดีมันทั่วตัวปลานะคะ เบาๆนะคะ เดี๋ยวเนื้อปลาจะเละค่ะ ระวังก้างด้วยนะคะ ก้างจะทิ่มมือเอาค่ะถ้ามีดอกแครใส่ด้วยนะคะ นึ่งผักอะค่ะ จะอร่อยมากเลยค่ะ แต่ช่วงนี้มันเป็นโควิดไปไหนไม่ได้ ไปตลาดก็ยากค่ะ ก็เลยต้องเอาแค่ที่เรามีก่อน มีอะไรก็กินไปก่อนค่ะช่วงนี้ โควิดหายค่อยว่ากันค่ะ โควิดหายจัดเต็มค่ะ นี่นะคะ หมักให้เขาเข้าเนื้อ ให้รสดีเข้าเนื้อค่ะ ใส่รสดีมันมันจะนัว มันจะนัวนะคะ นัวดี แต่ถ้าใส่เกลือก็จะอร่อยดี คนละแบบกันค่ะ อร่อยคนละแบบ แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่เราชอบรสดีแล้วว่ามันนัวไม่ต้องใส่ชูรส ไม่ต้องใส่เกลือเลย ใส่อย่างเดียวพอค่ะ อันนี้ค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราจะเอาโหระพามาใส่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะโรยตรงนี้ด้วยโหระพาค่ะ เราก็จะเอาปลาไปวางนะคะ เอาปลาไปวางแล้วก็ต่อด้วยโหระพา โหระพา ไม่ใช่โหระพา พูดผิดค่ะ ผิดตลอดค่ะ ภาษาไทยไม่เก่งค่ะ เดี๋ยว อีก อีกสักพักจะใช้ภาษาบ้านเกิดแล้วนะคะ ภาษาโคราชบ้านเอง พูดภาษาไทยแล้วเหมือนลิ้นมันไม่ให้อะค่ะ แต่ก็พยายามอะค่ะ กลัวเพื่อนๆที่เป็นภาษที่พูดภาษาไทยจะไม่รู้เรื่องค่ะ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งกันค่ะ นี่นะคะ เราจะมานึ่งกันค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราจะปิดฝา ปิดฝาไว้ รอสักพัก รอสักพักน้ำเดือด แป๊บเดียวก็สุกค่ะ ผักกับปลา โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งนะคะ ค่ะ เราจะมาทำในส่วนของน้ำพริกนะคะ น้ำพริก เราจะคั่วเอานะคะ คั่วพริกหอมกระเทียมค่ะ จะได้หอมๆ จะเป็นน้ำพริกปลาร้าค่ะ นี่ค่ะหอมกระเทียมเราจะไม่ไม่แกะเปลือกนะคะนี่ เผื่อเขาใหม่ค่ะเวลาเราคั่วเขาเสร็จแล้วเราจะได้แกะเปลือกเขาออกอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่นะคะพริกที่เราคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเราก็แกะเปลือกออก เปลือกหอมกระเทียมค่ะ เราจะมาตำกันนะคะ ตำให้ละเอียดนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ต่อด้วยผงชูรสนะคะนิดนึง ค่ะแล้วก็น้ำอุ่น ต่อด้วยมะนาวค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนค่ะ เพิ่มน้ำอุ่นอีกนิดนึง ค่ะเสร็จแล้วค่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเค็มก็เพิ่มน้ำปลาได้นะคะ นี่ค่ะ น้ำพริกแจ่วกินกับนึ่งปลา ค่ะนี่นึ่งปลาเราก็เสร็จพอดีนะคะ ทำน้ำพริกเสร็จนึ่งปลาสุกพอดีค่ะเดี๋ยวเราจะตักใส่จานเสิร์ฟกินกับข้าวนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาน่ากินไหมคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ